สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีพิจิก ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือปี สองพันยี่สิบห้า การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่การทำงานต่างๆ ยังเข้ามาส่งผลดีมากๆสำหรับคนที่เกิดราศีพิจิกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอิทธิพลของไพ่นะคะเจ็ดไม้นะคะ แล้วก็ไพ่ราชินีไม้นะคะ ซึ่งถือว่าในเรื่องของการทำงานต่างๆ ก็เกิดความก้าวหน้าหรือเกิดการเคลื่อนไหวที่ดีนะ อิทธิพลของไพ่ห้าไม้ก็อาจจะมีความยุ่งยากกับเรื่องงานบ้างนะ เพียงแต่ว่าถ้าดูโดยรวมแล้วนะคะ ก็ถือว่างานยังดีแหละ แต่อาจจะเป็นเดือนที่ค่อนข้างยุ่ง แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการรับงานนอกสถานที่ คือบางคนเป็นอ่าต้องไปทำงานนอกสถานที่เหมือนว่ารับจัดงานต่างๆ งานเลี้ยงงานส่งท้ายปีอะไรประมาณเนี้ย หรืองานแต่งงานงานมั่นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีบ้าง มันก็เป็นเรื่องของงานที่ต้องไปจัดนอกสถานที่นะคะ มันก็เลยเหมือนกับว่ายังมีความยุ่งๆกับเรื่องงานบ้าง หรือว่าปัญหาในเรื่องของการทำงานที่มันเข้ามาในช่วงนี้มันก็คือโอกาสสำหรับคนที่เกิดราศีพิจิกนะคะ ฉันมองว่าการทำงานเนี่ยก็ส่งผลดีแน่นอนนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของหัวหน้าก็เป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ ตำแหน่งเรื่องบริวารลูกน้องก็จะได้บริวารที่เก่งเข้ามาช่วยเหลืองานนะคะ แล้วก็เรื่องลูกด้วยนะคะ ก็จะนำข่าวดีกับเรื่องของการทำงานนะคะ หรือความสำเร็จด้านการเรียนมาให้ ญาติพี่น้อง คู่ครองคนรักนะคะ ก็เป็นตำแหน่งที่เข้ามาทำให้เกิดโอกาสกับเรื่องธุรกิจหรือเรื่องของการลงทุนด้วยตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานก็เป็นตำแหน่งที่ดีมากๆค่ะ ฉันถือว่าเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนที่เกิดโอกาสกับเรื่องของการทำงาน ฉะนั้นอิทธิพลของไพ่ที่มันมีการเติบโตกับเรื่องงานเนี่ย มันทำให้ส่งผลในเรื่องของความมั่นคงมากๆ เพียงแต่ว่าไพ่ห้าไม้นี่ก็คือต้องขยันต้องสู้นะคะ แล้วก็ต้องแบบทำอย่างเต็มที่นะคะ ก็จะประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ สิ่งที่อาจจะมีปัญหากวนใจบ้างก็คือปัญหาด้านอารมณ์หรือปัญหาคนเก่าๆเนี่ยอาจจะกลับมาสร้างปัญหาให้บ้าง แล้วก็คนที่เกิดราศีพิจิกไม่ควรยึดติดกับเรื่องเก่า ควรที่จะเปลี่ยนแปลงหรือใช้ในเรื่องของการทำงานใหม่ๆนะคะ ก็จะเกิดผลที่ดีมากกว่า คือถ้ามองว่า งานใหม่มันดีกว่างานเก่าไหม ก็คืออิทธิพลของไพ่ที่เก่ายังขึ้นนะ เพียงแต่ว่าถ้าเปรียบเนี่ยถ้ามีโอกาสในเรื่องของงานใหม่ๆเข้ามาก็ให้เดินหน้าไปเลย หรือแม้แต่ในเรื่องของการทำธุรกิจในช่วงนี้ การทำธุรกิจรูปแบบเก่าๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ส่งผลดีละ เราก็ต้องเปลี่ยนในเรื่องของรูปแบบให้มันดูแบบทันสมัยมากขึ้น หรือเข้าหาง่ายมากขึ้น หรือแม้แต่กลุ่มลูกค้าเนี่ยนะคะ ลูกค้าเก่าก็เก็บไว้ แต่ลูกค้าใหม่ก็ต้องหาเพิ่มไง ฉะนั้นตรงส่วนนี้ก็อาจจะเป็นประเด็นที่เราจะต้องไปวางแผนนะคะ เพื่อจะทำให้เรื่องของการทำงาน หรือธุรกิจของคนที่เกิดราศีพิจิกเนี่ยเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็วนะคะ อิทธิพลของไพ่การเดินทางก็ยังเข้ามาด้วยนะ ฉะนั้นคนไหนที่รอข่าวด้านการเดินทางต่างๆนะ ก็จะมีข่าวดีเช่นเดียวกันค่ะ อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการเดินทางหรือมีผู้ใหญ่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ มาเยี่ยมเยียนด้วย ทำให้นะคะในเรื่องของนะคะข่าวดีต่างๆเนี่ยก็น่าจะเกิดขึ้นกับคนที่เกิดราศีพิจิก ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยก็ขึ้นไพ่ราชินีเหรียญเลยรายได้การเงินดีค่ะนะคะคุณสุภาพสตรีนี่เด่นมากนะคุณราศีพิจิกหรือแม้แต่อาจจะมีคุณสุภาพสตรีนะคะเข้ามาส่งเสริมหรืออุปถัมภ์ด้านการเงินค่ะเรื่องของญาติพี่น้องนะคะก็ยังเป็นตำแหน่งที่นะคะอาจจะมีญาติพี่น้องที่มีฐานะการเงินแหละนะคะก็อาจจะเป็นตำแหน่งที่อาจจะนำข่าวดีด้านการเงินหรือการลงทุนมาให้ด้วยอ่าแล้วก็มีอิทธิพลของไพ่ทรัพย์สินไพ่ที่ดินด้วยนะคะซึ่งถือว่าอาจจะเข้ามานะคะทำให้เกิดประโยชน์ด้านการเงินก็คืออาจจะเป็นเดือนที่มีการซื้อที่ดินไว้เก็งกำไรหรือแม้แต่บางคนมีความคิดที่จะขายนะคะอันนี้ก็มองว่าเป็นอิทธิพลของไพ่ทรัพย์สินนะที่เกิดประโยชน์และทำให้เรื่องของมูลค่าด้านการเงินต่างๆเนี่ยส่งผลดีมากๆสำหรับคนที่เกิดราศีพิจิกแต่สิ่งที่ต้องระวังก็เหมือนกันจะมีคนเก่าคนเดิมนั่นแหละเข้ามาสร้างปัญหาด้านการเงินฉะนั้นคนที่เคยหยิบยืมเงินไปแล้วแล้วไม่คืนเนี่ยนะคะก็ ไม่ควรไปให้ยืมซ้ำแหละนะคะควรที่จะหลีกเลี่ยงไปนะคะ แต่ถ้าถามว่า มีคนยืมเงินไปแล้วเนี่ยมีโอกาสจะได้เงินคืนไหมจริงๆมันเห็นไพ่ของเก่าอยู่นะฉะนั้นก็มันไปบุกกับตำแหน่งไพ่การเงินแหละฉะนั้นก็ถือว่าอาจจะมีเรื่องของโอกาสที่เราจะได้ในเรื่องของทรัพย์เก่าคืนมาอยู่ในช่วงนี้นะคะฉะนั้นก็ถือว่ารายได้การเงินนี้มันยังส่งผลดีสำหรับคนที่เกิดราศีพิจิกนะส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดนะคะก็มีดวงค่ะที่จะพบรักต่างวัยนะคะแล้วก็อาจจะพบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาติมีดวงที่จะพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะเข้ามาพัวพันในช่วงนี้นะคะแล้วบางคนก็อาจจะมีคนเก่าๆกลับมาด้วยนะแต่ถ้าหากว่าเปรียบว่าคนใหม่หรือคนเก่าดีกว่าคนใหม่ดีกว่านะฉะนั้นสิ่งใหม่จะดีกว่าสิ่งเก่านะคะจริงๆมันมีไพ่เสียหายอยู่คู่หนึ่งอิทธิพลของไพ่หกถ้วยกับมรณะแต่ถ้าดูโดยรวมอาจารย์มองว่าไอ้ปัญหาหรือสิ่งที่มันแย่ๆสิ่งที่มันแย่สิ่งที่มันเคยผ่านมาแล้วเดิมๆแล้วมันกับมันไม่ได้เกิดประโยชน์คนราศีพิจิกอ่ะมันกำลังจะผ่านไปละนะหรือนะมันยังโคจรสู่ตำแหน่งของไพ่ห้าไม้อยู่ก็หมายความว่ามันจะผ่านไปในไม่ช้าเพียงแต่บางคนเนี่ยมันจำเป็นจะต้องยอมที่จะต้องให้มันผ่านไปด้วยอย่าไปเก็บไว้ไงทิ้งไปนะคนเก่าสิ่งเก่าสิ่งไม่ดีเรื่องราวแย่ๆก็ให้ทิ้งไปเริ่มต้นใหม่นะคะกับชีวิตมันก็จะมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะฉะนั้นให้ความสำคัญกับให้ความรักแล้วกันซึ่งถือว่าความรักยังเข้ามาเคลื่อนไหวนะคะโดยเฉพาะคนที่มีความรู้สึกว่าเอออยากจะพบรักกับคนต่างชาติมีโอกาสไหมไพ่ต่างชาติขึ้นละก็มีโอกาสที่จะพบรักทางไกลหรือพบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาติเข้ามาพัฒนานะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็มองว่าเป็นความรักที่รักกันส่งเสริมดวงกันกับเรื่องเงินเรื่องงานนะคะเพียงแต่ว่ามันจะมีปัญหาค้างคาใจไง ปัญหาเก่าที่ไม่ได้สะสางนะคะหรือไม่ได้แบบเคลียร์ใจกันอันนี้อยากให้ไปเคลียร์แล้วกันรวมถึงนะคะบางคนเนี่ยก็อาจจะเคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้วและมีการหย่าร้างก็อาจจะมีประเด็นครอบครัวเก่าอ่ะกลับมานะคะทำให้เกิดความไม่สบายใจบ้างตรงส่วนนี้นะคะฉันก็ต้องไปปรับกันให้มากแต่ถือว่าเป็นคู่ประถมกันนะแล้วก็เป็นรักที่ดีด้วยนะคะสุขภาพร่างกายในช่วงนี้ให้ระวังปัญหานะคะโรคเก่าโรคเดิมค่ะจะกลับมากำเริบนะคะแล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาหารการกิน นะแล้วก็เรื่องของอุบัติเหตุต่างๆก็ยังต้องระวังนะคะ การทำงานของตับหรือฮอร์โมนไม่ค่อยดีค่ะแล้วก็โครงสร้างกระดูกด้วยนะบางคนปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อปวดเหงือกปวดฟันปวดแขนปวดขาปวดหัวเข่านะคะแล้วก็ให้ระวังปัญหาโรคพาร์กินสันนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันอาทิตย์ค่ะส่งผลดีกับเรื่องงานนะคะจะมีผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่การเงินรายได้ดีค่ะส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงที่จะพบรักต่างวัยหรือมีผู้ใหญ่ชักนำความสัมพันธ์มาให้มีคนแนะนำให้แหละหรืออาจจะพบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาติคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นรักที่ดี คนที่เกิดในช่วงวันจันทร์ส่งผลดีกับเรื่องงานโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีเด่นมากหรืออาจจะมีคุณสุภาพสตรีนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจด้วยนะคะการเงินรายได้ดีเรื่องของความรักคนโสดมีดวงที่จะพบรักพบคู่ประถมส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ส่งเสริมดวงกันค่ะ คนที่เกิดในช่วงวันอังคารเดือนนี้นะคะอาจจะเป็นเดือนที่การทำงานหรือการเดินทางจะค่อนข้างเกิดขึ้นค่อนข้างมากฉะนั้นอาจจะต้องลงไปนะคะเคลื่อนไหวกับเรื่องงานอย่างเต็มที่รวมถึงเรื่องของการเดินทางนะคะก็ต้องลงไปจัดการด้วยตัวเองด้วยนะคะคนที่ทำงานนะคะกับคนที่เป็นตัวกลางตัวแทนหรือคนที่ทำงานเป็นเซลล์เนี่ยต้องลงไปดูหรือควบคุมในเรื่องของตำแหน่งงานหรือตัวบุคลากรให้ดีถามว่างานมันก็มีโอกาสจะสำเร็จแหละแต่อิทธิพลของไพ่ที่มันยังมีความเหน็ดเหนื่อยหรืออิทธิพลของไพ่ที่ต้องลงไปดูแลหรือลงไปคุยหรือไปติดต่องานด้วยตัวเองนี่มันยังขึ้นอยู่นะคะส่วนเรื่องของการเงินก็นะคะถือว่ารายได้เข้ามานะคะแต่ว่าเป็นเดือนที่ต้องรัดเข็มขัดนิดนึงกับเรื่องของการใช้จ่ายเพราะมันจะออกไปกับเรื่องของเอ่อบ้านร้านหรือแม้แต่เรื่องของการเดินทาง ส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดนะคะก็มองว่า จริงๆเดือนนี้มีไพ่ความรักแต่คนวันอังคารนี่ยังไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่เพราะว่าส่วนใหญ่มักพบรักทางไกลมันพัฒนายากส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยความรักก็ต้องไปปรับหรือเติมความหวานกันนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันพุธค่ะส่งผลดีกับเรื่องงานนะคะโดยเฉพาะคุณผู้หญิงเนี่ยนะคะก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จการทำงานเป็นคู่นะคะหรือว่าการทำงานแบบคู่หูหุ้นส่วนเนี่ยนะคะหรือการประสานงานกันต่างๆก็เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเรื่องของการเงินรายได้ดีค่ะเรื่องของความรักคนโสดมีดวงพบรักจากการทำงานนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยายังเป็นความรักที่ส่งผลในด้านดีคนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีเกิดโอกาสกับเรื่องงานค่ะการขยับขยายธุรกิจการค้าการขายนะคะหรือแม้แต่เรื่องของการทำงานโอกาสที่จะก้าวหน้าก็ค่อนข้างเยอะคนที่ทำงานนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์มีโอกาสเติบโตได้อย่างรวดเร็วการเงินรายได้ดีค่ะนะคะส่วนเรื่องของความรักเนี่ยคนโสดมีดวงที่จะพบรักนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่สดชื่นค่ะอาจจะมีข่าวดีหรือข่าวมงคลเกิดขึ้นนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงนะคะวันศุกร์นะคะ เดือนนี้นะคะยังต้องระวังปัญหาเรื่องเก่าเรื่องเดิมนะคะ หรือคนเก่าคนเดิมนะกลับมานะคะสร้างปัญหาให้อีกรอบหนึ่งนะคะ เดือนนี้ก็ถ้าเป็นเดือนที่เราได้มีการโยกย้ายกลับไปถิ่นฐานบ้านเกิดมองว่าไม่ได้เสียหายอะไร แต่ถ้าไม่ได้มีการโยกย้ายกลับไปถิ่นฐานบ้านเกิดนะคะ ก็ต้องระวังปัญหาคนเก่าคนเดิม หรือปัญหากับเรื่องงานที่มันสะสางไม่ทันนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นการทำงานที่เก่าที่เดิมอาจจะไม่ตอบโจทย์แล้วนะคะการเงินก็คือให้ระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่าย โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวนะคะ แล้วก็คนเก่าคนเดิมนั่นแหละอาจจะกลับมาสร้างปัญหาด้านการเงินอีกรอบหนึ่ง ส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสด มีดวงพบรักต่างวัยนะ หรืออิทธิพลของคนเก่าก็มีโอกาสจะกลับมา แต่ว่าเป็นความรักที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แหละการกลับมาครั้งนี้มันก็ไม่ใช่การกลับมาพร้อมที่จะรักกัน มันเป็นการกลับมาที่สร้างปัญหาให้มากกว่านะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยปัญหาเรื่องเก่าเรื่องเดิม หรือปัญหาภายในครอบครัวจะมาก ฉันต้องไปปรับกันให้มาก สุขภาพร่างกายนี่ก็คือปัญหาโรคเก่านะ ฉันจะต้องดูแลตัวเองให้เยอะนิดนึงค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์นะคะ ปัญหากับเรื่องงานยังเข้ามาอยู่นะคะ แต่มองว่าเป็นโอกาสมากกว่า ฉะนั้นเรื่องของงานเรื่องธุรกิจเนี่ยนะคะ อาจจะต้องเน้นการบริการเป็นหลักนะคะ มันเป็นธุรกิจที่มีการแข่งขันกันค่อนข้างสูงอ่ะ ฉะนั้นการบริการเนี่ยมันก็ต้องมีให้มาก ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยก็คือเรื่องของรายได้ที่มาจากงาน มองว่าการเงินยังส่งผลดีนะ แต่มันจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปรับปรุงงานเกิดขึ้นบ้างนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดมีดวงค่ะ ที่จะพบรักจากการทำงาน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยามองว่านะคะ เป็นความรักที่ถ้ามีปัญหากันยังปรับกันได้แหละในช่วงเดือนนี้นะคะ สุขภาพร่างกายอยากให้ระวังปัญหาอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อ แล้วก็ปัญหาเรื่องของโรคพาร์กินสันนะคะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคลสามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็คือวันพฤหัสบดีค่ะ วันจันทร์ค่ะ วันพุธ วันอังคาร วันอาทิตย์ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ ในช่วงเดือนนี้ก็คือวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ไพ่แสงสุขจะชี้นำไว้อย่างไร ไพ่แสงสุขก็บอกว่ายังมีปัญหากับเรื่องงานให้ต้องระวังอยู่ โดยเฉพาะการถูกเอาเปรียบด้านการทำงานต่างๆนะคะ ยังต้องรอบคอบค่ะ คนที่ทำงานเบื้องหลังนะคะ ก็ไม่ได้รับความยุติธรรมกับเรื่องของการทำงาน อาจจะถูกแย่งผลงานนะคะ ไปในช่วงนี้ด้วยนะคะ ฉะนั้นไพ่แสงสุขก็ออกแนวว่างานยังต้องแบบระวังนะ ยังต้องลงไปดูด้วยตัวเองด้วย หรือแม้แต่สัญญาด้านการทำงานต่างๆ ก็ต้องตรวจสอบ คืออย่าปล่อยวางอ่ะ บางทีเราปล่อยให้เขาทำหมด แต่สุดท้ายแล้วมันทำให้เราเกิด เปิดผลด้านลบอ่ะ ตรงเนี้ยนะคะ แล้วเราพอมันเกิดผลลบปุ๊บเราต้องมานั่งแก้ไง อันนี้ตรงส่วนนี้ก็ต้องแบบลงไปดูด้วยไปแก้ไขหรือลงไปเช็คให้ละเอียด ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือด้านการเงินค่ะ ฉะนั้นนะคะถือว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายแหละ แล้วก็เรื่องของสัญญาด้านการเงินต่างๆ ต้องระวัง ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดนะคะ คือ ไพ่แสงสุขออกจะออกแนวเหมือนกับว่าคนโสดไม่ต้องรีบร้อนอ่ะให้ปล่อยเป็นเรื่องของเวลา คือความสัมพันธ์ที่มันไม่ต้องไป ไปผูกมัดกันในช่วงนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ดีให้ปล่อยไปก่อนแล้วไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆพัฒนาศึกษากันไปก่อนนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็อาจจะต้องไปปรับในเรื่องของความรักกันให้มากใส่ใจกันให้เยอะนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของปัญหาภายในครอบครัวเนี่ยนะคะอาจจะต้องไปคุยกันเคลียร์กันนะคะจะได้ไม่มีปัญหานะคะระยะยาว สุขภาพร่างกายในช่วงนี้ค่ะให้ระมัดระวังนะคะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกระดูกนะคะอาการปวดกระดูกข้อมือแหละแล้วก็อุบัติเหตุจากของร้อนนะคะต้องระวังด้วยนะคะก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ